ที่ว่าการอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ตั้งณ อาคารเลขที่ 1 หมู่ที่ 5 ถนนประชารังสฤษฎิ์ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ภายใต้การอำนวยการของนายนพนันท์ บุญคล้าย นายอำเภอกันทรารมย์
ที่ทำการปกครองอำเภอกันทรารมย์เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจสำคัญในการให้บริการประชาชน เช่น งานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน งานพิจารณาอนุญาตทางปกครอง การแก้ไขปัญหาเรื่องราวร้องทุกข์เป็นต้น โดยมีเป้าหมายในการยกระดับและพัฒนาคุณภาพงานบริการไปสู่มาตรฐาน เพื่อให้การบริการเป็นไปด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ตอบสนองความต้องการทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความพึงพอใจ
ที่ทำการปกครองอำเภอกันทรารมย์ มีภารกิจในการให้บริการประชาชนได้แก่ งานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน งานอนุญาตทางปกครอง งานสำนักงานอำเภอ งานศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ และงานฝ่ายความมั่นคง เพื่อเป็นการพัฒนาและยกระดับงานบริการให้มีความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย รวมทั้งเพิ่มเติมนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการให้บริการประชาชนตามหลักเกณฑ์มาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก ที่ทำการปกครองอำเภอกันทรารมย์ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลความต้องการของผู้เข้ารับบริการและประชาชนในพื้นที่ ทั้งในรูปแบบเอกสาร และรูปแบบออนไลน์ ผ่านการสแกน QR Code หรือผ่านหน้าเว็บไซต์ทาง Facebook Fanpage Line Official เพื่อเข้าสู่ระบบ Google Form จากนั้นนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการให้บริการ โดยแยกออกเป็น 3 มิติ ดังนี้ มิติที่ 1 การปรับปรุงด้านกายภาพ มีการให้บริการโดยไม่หยุดพักกลางวัน และเพิ่มช่องทางพิเศษสำหรับผู้สูงอายุหรือพระสงฆ์ มีระบบขนส่งสาธารณะ เช่น รถไฟ ซึ่งสถานีรถไฟอยู่ใกล้เพียง 300 เมตร สามารถเข้าถึงการให้บริการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว มีการติดแถบเตือนระวังพื้นต่างระดับให้เห็นอย่างชัดเจน กำหนดที่จอดรถสำหรับผู้พิการ มีทางลาดและราวกันตก รถเข็นสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุ ห้องน้ำสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทาง ตำแหน่งในการเข้าถึงจุดบริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน จัดให้มีประตูเลื่อนอัตโนมัติ ได้จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีผังขั้นตอนแสดงการปฏิบัติงานอย่างชัดเจน มีจุดบริการส่วนหน้าเพื่อแนะนำข้อมูลในการขอรับบริการ กำหนดผู้รับผิดชอบผู้ประสานงาน เจ้าของงาน ชื่อนามสกุล เบอร์โทรติดต่อ และช่องทางการติดต่อสื่อสารไว้ณจุดบริการ จัดให้มีน้ำดื่มสำหรับบริการประชาชน และจุดบริการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ จัดให้มีระบบบัตรคิวอัตโนมัติ มีจุดรองรับประชาชนที่มารอรับบริการอย่างเพียงพอ จัดให้มีพื้นที่สีเขียวและสวนหย่อมเพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้รับบริการ ส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทนเพื่อการลดการใช้พลังงานภายในสำนักงานที่ว่าการอำเภอ ส่งเสริมให้มีการคัดแยกขยะ กำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่และจัดให้มีพื้นที่สูบบุหรี่ในบริเวณที่เหมาะสมให้ห่างจากอาคารที่ว่าการอำเภอ 2. การพัฒนาด้านการบริการประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการได้ตลอด 24 ชั่วโมง การรับฟังความคิดเห็น ร้องเรียนร้องทุกข์และปรึกษาปัญหาได้หลายช่องทางผ่าน Facebook แฟนเพจที่ว่าการอำเภอกันทรารมย์ ผ่าน LINE OA อำเภอกันทรารมย์ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ และสำนักทะเบียนอำเภอกันทรารมย์ ซึ่งมีระบบอัตโนมัติคอยช่วยในการตอบคำถามแก่ประชาชน มีการจองคิวออนไลน์ ผ่านระบบการลงทะเบียนขอรับบริการล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันไทยดี มีการให้บริการเชิงรุก ลงพื้นที่จัดทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ ผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ มีการแจ้งเตือนผ่านไลน์งานปกครองอำเภอกันทรารมย์ งานศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเพื่อร้องทุกข์ โดยจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ ตรวจสอบข้อเท็จจริง และแก้ไขปัญหาได้ทันที มีการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้รับฟังปัญหาอุปสรรคในการทำงานในรูปแบบพี่สอนน้อง และสนับสนุนให้บุคลากรเข้าอบรมหลักสูตรการปฏิบัติงานของส่วนกลางในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ เพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากร มีการประชุมทบทวนแผนการบริหารความต่อเนื่อง และแจ้งให้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบเพื่อสื่อสารให้ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสียได้รับทราบผลกระทบในการให้บริการของหน่วยงาน เมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุม ถูกต้องและทันสมัย ให้ทันสมัยอยู่เสมอ ที่ทำการปกครองอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ มีการจัดเก็บข้อมูลและสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ ครอบคลุมและเพียงพอของกลุ่มตัวอย่าง 1,075 คน อยู่ในระดับ ดีมาก คิดเป็นร้อยละ 96.50 ที่ทำการปกครองอำเภอกันทรารมย์ มุ่งสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก ประจำปี 2568 สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย